พบกันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินมีโค้งสุดท้าย มัดรวมนะคะ3ตัว2ตัวเน้นๆเลยนะคะของงวดวันที่2มกราคม 2569 นะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้นะคะแอดมินมีแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2568 นะคะวันนี้แอดมินมีแนวทางโค้งสุดท้ายมาแบ่งปันมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะวันนี้ตรงกับวันอังคารนะคะท่านผู้ชมเนาะบ้านใครอากาศหนาวบ้างคะช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมอากาศอาจจะเย็นลงนะคะเนาะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศหนาวนะคะ น่าจะหนาวต้อนรับปีใหม่นะคะท่านผู้ชมต่างจังหวัดหนาวมากเลยนะคะท่านผู้ชมบางจังหวัดนี่หนาวมากเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้เนาะขอให้ทุกคนแบบว่าอะไรนะคะดูแลตัวเองดีๆนะคะเนาะเพราะว่าอากาศมันเย็นลงใช่ไหมคะจะทำให้ร่างกายเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะท่านผู้ชมเนาะก็มีคนเป็นหวัดเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะคะวันนี้โค้งสุดท้ายนะคะเนาะมัดรวมนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวใครที่รอนะคะวันนี้นะคะแอดรวมมัดรวมเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะโค้งสุดท้ายนะคะทั้ง3ตัว2ตัว3ตัวเน้น2ตัวเน้นนะคะแล้วก็อยู่ในคลิปนี้หมดเลยดูให้จบคลิปนะคะใครดูจบคลิปแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะท่านผู้ชมใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะก็อยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะรวมทั้งตัวแอดด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะก็อยากจะให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะคะมีโชคมีลาภกันนะคะเพื่อนๆนะคะเนาะก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแอดนะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะเปิดค่าการมองเห็นเมนใต้คลิปนะคะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเหมือนกันนะคะบางคนอาจจะเพิ่งมาเจอทิพย์นาคานะคะก็ดูให้จบคลิปนะคะท่านผู้ชมรับรองว่ามีโชคแน่นอนนะคะตัวเลขเหมือนหลายตัวนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ามันก็จะมีตัวเน้นตัวรองอยู่นะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะท่านผู้ชมแนวทางที่แอดให้ไปนะคะใครชอบตัวไหนก็จัดไปได้เลยนะคะอาจจะไปตรงใจของใครหลายคนนะคะนอกแนวทางนะคะเพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะอาจจะแตก3ตัวก็ได้นะคะท่านผู้ชมในวันที่2มกราคม 2568 ที่จะถึงนี้นะคะ ใครที่มีแผนจะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะเนาะปีใหม่นะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะ ขึ้นเหนือล่องใต้หรือจะไปไหนนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ไม่ว่า จะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดี ต้อนรับปีใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างค่ะ สรุปเน้นๆนะคะเลขมีที่มานะคะท่านผู้ชมแล้วก็มัดรวมอยู่ในคลิปนี้หมดเลยนะคะ 2 มกราคม 2569 นะคะ ตัวเน้นนะคะแถวบนเลยนะคะ ตัวรองแถวที่2นะคะท่านผู้ชมและตรงกลางนะคะท่านผู้ชมแอดก็จะเน้นๆหน่อยนะคะ ตรงกลางนี้นะคะเนาะ305 985 958 985 นะคะท่านผู้ชมก็เน้นนะคะ 35 38 85 15 นะคะท่านผู้ชมเนาะนี่ก็คือตัวเน้นนะคะ แล้วก็ 2 ตัวด้านล่างก็จะเป็นชุดเน้นแล้วก็ชุดรองนะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมไปตรงกับใจของใครบ้างหรือเปล่าคะแนวทางที่แอดให้ไปไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขออวยพรให้ FC ของทิพย์นาคานะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆ ปังๆหมานๆทุกคนเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอให้โชคดีตลอดปีและก็ตลอดไป ยาวลากไปเลยนะคะ เพราะใกล้จะปีใหม่แล้วใช่ไหมคะท่านผู้ชมเนาะขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้ครอบครัวของ FC ทุกคนเลยนะคะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกประการ ไม่ว่าจะคิดสิ่งใด ก็ขอให้สมหวังสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีแนวทางโค้งสุดท้ายมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ